สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Resident Evil Revelations 2 กันอีกครั้งนะครับกับแบรี่นักฆ่าเข้าข้างหลัง กับนาตาเลียจิตสัมผัสกันอีกครั้งนะครับ เราไปลุยกันต่อเลยหลังจากผมไปทำใจกับการต่อสู้กับศัตรูที่ Invisibility ได้แล้วนะฮะ เราก็มาลุยกันต่อเลยนะฮะ อุ๊ยทำไมเหมือนเห็นใคร มันอ๋อถ้าเป็นตัวจุดอ่อนไม่กลัวฮะ ไม่กลัว สบายสบายฮะ มียาไม่มียาเก็บยาก่อน ชุบนี่แน่ อย่าเดินนะเว้ย อย่าเดิน มันยืนนิ่งๆเว้ยดีโหยังมีตัวข้างบนด้วย ตัวทำให้ตาบอด โอ้ เฮ้ย เปลี่ยนดีเฮ้ย โอ้ไม่ตาย โอ้พี่ล้อผมเล่นหรือเปล่า โอ้ยโหกูแต่ยิงด้านบน กูโดนด้านล่างเล่น แล้วกูโดนคอมโบเลย โอ้โห แม่เจ้า โอ้ยแบรี่เอ้ย อยู่ในตรงหัว โอเค เฮ้ย ทำไมมึงล้มเร็วจัง นี่ ชุบชุบชุบโอ้โห กูหลบนะเนี่ย กูหลบนะเนี่ย โอ้โห แล้วกูโดนคอมโบต่อเนื่อง โห อะไรที่จะตีแรงขนาดนั้น เฮ้ยชอบโอ้โห แล้วกูโดนตาบอดอีก แม่เจ้ามันช่างสุดยอดจริงๆเลย โอ้ย นาตาเลียฮะ ส่งยามาให้พี่แบรี่สักอันหน่อย โอ้ กูอยู่ในรถมึงยังจะโดนอีกเหรอเนี่ย นี่ นั่นแหละ โอ้โห มัวแต่ชินกับไอตัวล่องหน มาเจอตัวธรรมดาก็งานเข้าอีก ไป เฮ้ย รู้สึก สัมผัสถึงได้อะไรได้ เหมือนจะมีตัว ล่องหนกู
I shouldn't go on ahead.
ไปสิฮะ กูไม่อยากมีปัญหากับตัวล่องหนทุกคิดสัมผัสได้มีตัวล่องหน แต่ข้างล่างไม่มีอะไรนะ ตอนเราเป็นแคร์เราก็ไปเก็บหมดแล้ว เราไม่ต้องภารกิจอะไรมาก เราก็ผ่านไปได้เลย เชฟ อ๋อ มีระเบิดตรงนั้นนะฮะ เราจะไม่เดินไปนะฮะ ผมเรียกมอยล่าสลับกับนาตาเลียโคตรจะบ่อยเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไรสงสัยจะชอบมอยล่าเป็นพิเศษแน่ขาผีขาแกน้องแกสวยจริงๆอ่ะ ใครมันจับตาดูเราอยู่ฮะ แต่นาตาเลียเหมือนจะสัมผัสได้แต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ มีโต๊ะครับนะฮะ มันต้องมีของแน่ๆเลย ต้องสำรวจก่อนฮะ แล้วผมก็ เดี๋ยว
This is where I met Moira.
อะไร แล้วผมก็
Good.
รู้สึก ว่าผมคิดไปเอง
Let's pick up the pace.
มา โอ้ อัปเกรดอะไรไม่ได้เลย คอมไบ โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ ไป ลุยกันต่อเลย อย่ามัวชักช้า สิ่งใด ตรงนี้ไปไม่ได้
It's dead. I'll have to find another way.
เอ๊ะ มันเป็นทางที่พวกแคร์มันไปหาบอสนี่ แล้วผมต้องไปทางอื่นเหรอ ทางนี้หรือเปล่า อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ จดหมายอีกแล้วฮะ เชิบมุดเข้าไป นาตาเลีย ไม่เรียกมอยล่าแล้วเรียกมอยล่าทุกครั้งเลย แล้ว ก็
Who's there?
นั่นใครอ่ะ รู้สึกจะ
Keep it down.
แล้วก็จ้ากูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไป ลุยกันต่อ เชิบ ให้นาตาเลียนำนะ เพราะนาตาเลียจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะฮะ โอ้ ให้ โอ้ ตัวล่องหนอีกแล้วฮะ มันอยู่ในห้องนั้นนะ ต้องให้มาเปิดประตูทางนี้นะฮะ มันจะเห็นนาตาเลียเปล่าวะ ไม่น่าเห็นนะฮะ มา อยู่ตรงไหน
It's getting closer!
โอเค
There! No! More right!
อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงกลางเลยทีนี้ โอ้ย เสร็จอัว โอ้ย บอกเลยกูเกลียดมึงมาก กูเกลียดมึงมากเลยเนี่ย มียา มีของ โอเค อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ อ๋อ ตะกี้ได้สมุนไพรแดงมา คอมไบแล้วอย่าช้า อ๋อ ของพวกนี้เก็บไว้กับนาตาเลียดีกว่านะฮะ ผมจะเอาสโมกบอมอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย ให้นาตาเลียหาซิมีของไหมฮะที่นี่ ไม่น่ามีนะ โอเค เราสำรวจห้องนี้กัน มีไหมชึบ ส่งให้ กับ แบรี่นะฮะแบรี่ ชอบเรียกมอยล่าตลอด <laughs> มันชื่อนาตาเลียมันไม่ได้ชื่อมอยล่า เป็นจดหมายนะฮะไม่น่ามีอะไรแล้วชั้นนี้ นะอ้าวมีโอ้โหตาไม่ดีมองไม่เห็น โอเคไปลุยกันต่อเลยฮะ ห้องนี้ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเข้าได้ด้วยเว้ย โอ้มีแอลกอฮอล์ แต่ไม่มีขวดให้ผสมมันจะเอาไปผสมอะไร โอ้โห มันอยู่ตรงนี้เองนี่หว่า พี่เคเองน้อง
The monster's coming!
มันหลบมันหลบ โอ้โหนี่ พี่แม่นแล้วน้องพี่แม่นแล้วอย่ายุ่งกับพี่ยายทำให้พี่โกรธพี่ไม่ชอบเข้าไม่ได้อีก โอ้ใช้ปืนกลบ้างดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว reload กระสุนอันนี้ไปก่อน เผื่อจะต้องใช้นะฮะไรเฟิล ชึบโอเคไปลุยกันต่อเลย ใครมาขอโทษอะไรเวลานี้ขอโทษอะไรฮะพี่ทำอะไรผิดแล้วฮะ ไม่มีอะไรนะฮะมีคอปเตอร์ มีกระสุนปืนสั้นนะฮะ เก็บโอเค โอ้ใช่ตัวที่ทิ่มแขนตัวเองเปล่าวะกลัวจะเป็นไอตัวที่ทิ่ม
Wait.
แขนมาก
Well, that's one hell of a parking job.
เลย มีคอปเตอร์อยู่อย่างนี้นะฮะ เฮ้ยพี่จะผลักไปเลยเหรอพี่ พี่แบรี่ฮะพี่ชื่อคล้ายๆแบรี่ที่แปลว่าแบรี่ bear ที่แปลว่าหมีนะฮะแต่พี่จะถึกไปหน่อยหรือเปล่าพี่คอปเตอร์เดี๋ยวมันก็มากันทั้งหมู่บ้านอีกเหรอพี่ โอ้ให้ตายเออพี่จะเรียกตัวอะไรออกมาอีกเดี๋ยวผมจะซวยนะเนี่ยคนเล่นเป็นผมนะเนี่ย โอเค นั่น powder นะฮะ combine ชึบ โอเค ลงไม่ได้นะฮะน่าจะไปจากทางนี้ โอเคไปลุยกันเลย โอ้เชียด
Natalia, get
โอ้เปโด เฮ้ยชอบ ชอบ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 
So this is what happens to him.
ชอบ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  ชอบ สะเทือนสะเทือน โอ้ยโอ้ยชอบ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  อ๋อต้องยิงที่เป็นตุ่มฮะ โอ้มันโกรธมันโกรธ มันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วพี่ มาสิ ไหนวะ มาละเจอแสงประกายแล้ว โอ้โหตายไหม เฮ้ยตายไหม โอ้โหเชี่ย เฮ้ยมันติดมันติด มันติดแต่ไม่ได้ยิน ตายไหม เออตายโหสุดยอดใช้ปืนเดียวฆ่าด้วย โอ้เปโด มึงรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย อ๋อมีที่เจาะฮะ
Well, this should give us a whole lot more options.
อ๋อผมมีที่ให้เจาะมันมีทางบางทางนะฮะที่เราผ่านไปไม่ได้นะฮะ โอ้มันต้องมีของผมเชื่ออย่างนั้น ซึ่งเป็นความเชื่อที่ลมๆแล้งๆมากโอ้เปโด อ๋อมันมาเสียใจกับเพื่อนมันเพื่อนมันที่ขี่คอปเตอร์เป็นเพื่อนมันมานะฮะเท่าที่ผมจำได้ โอ้ผมล่อกระสุนปืนกลแบบเกือบหมดแม็กเลยอ่ะเหลือ30นัดเองอ่ะ โอ้ย drop มาทำไมว่ารูบงรูบี้เนี่ย ชึบ โอเค เปลี่ยนมาเป็นปืนสั้นฮะ จำได้ว่าอยู่ที่ชั้นล่างนะฮะไปลุยกันต่อเลย โอ้ยน่ากลัวว่ะถ้าโดนตอนพุ่งแทงท่ามันนะผมว่าเราน่าจะตายเลย เท่าที่ผมเดาดูนะ ดีนะเนี่ยใช้ปืนกลฆ่ามันได้ก่อน ไม่งั้นต้องล่อแมกนัมกับไรเฟิลอย่างเงี้ยเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่สิวะทางนี้เปล่าวะต้องลงไปอีกวะนี่ก็ทางนี้อะถูกแล้ว เออนี่เนี่ยตรงเนี้ยแหละ โอเค จะมีใครมาไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะฮะจุดเราเป็นจุดอับเฉาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปลุยกันต่อเลย โอ้ยก็คิดอยู่แล้วว่าต้องเจอบอสคิดว่าเป็นไอตัวที่แทะขี่คอปเตอร์นะฮะแต่กลายเป็นว่าเป็นเปโดเปโดนึกว่าตายไปแล้วซะอีกนะฮะ ไปออกไปลุยข้างนอกกัน โอ้มีของต้องเก็บโอ้เป็นกระสุนเถอะพี่ อ๋อนี่ไงไอที่แทงมือตัวเองหรือ เปล่า
This guy's got the same exact bracelet as you.
ใช่ฮะจำ เสื้อได้นี่ไงเพื่อนเปโดมึงไปเสียใจข้างบนมึงไปเสียใจผิดที่แล้วเปโดเอ้ย
Moira had me.
What kind of messed up experiment was this?
โอ้ที่นี่มันบ้าจริงๆเลยฮะโอ้โหอ๋อแคร์กับมอยล่าออกมาจากทางนี้นะฮะ
Moira got separated here.
ส่วนเราออกมาจาก อีกทาง หนึ่งเพราะว่าลิฟต์ใช้การไม่ได้นะ
The nice guy came and got
Nice guy.
ฮะ อะไรนะ
the one from TerraSave who rescued me.
มี อ๋อเขามาจากเทราเซฟคงจะ พูดถึงนิวหรือ
I wonder if Moira made it to the tower.
เปล่าผมว่านะ มองไปไกลๆมี ของไหมไม่มีนะฮะ
She made it. Come on,
โอ้ในที่สุดเราก็จะได้ เข้ามาในตึกนี้สักทีฮะตอนแคร์กับมอยล่าไม่ได้เข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะใน
let's see what we can find.
episode 3เราอาจจะได้รู้กัน สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะนี่เป็นปลายของ episode 2แล้วนะฮะ เผื่อจะไม่รู้นะผมตั้งชื่อเป็น part เป็น part ไม่ได้ตั้งชื่อเป็น episode นะฮะ ก็ใช้ระเบิดไปลูกเดียวมั้งเ ท่าที่ดู
This place has changed.
อ๋อที่นี่เปลี่ยนไปแปลว่ามอยล่าเคยมาไม่ใช่มอยล่านาตาเลียโอ้โหเรียกมอยล่าอีกแล้วเดี๋ยวหนูน้อยนาตาเลียเสียใจทำไงเนี่ย
Yeah.
วนเอาของฮะ โอเค นี่ของเราต้องเก็บนะฮะอ๋อ มากอง แค่2ล็อกก็พอไม่ต้องเยอะ โอ้ทีเดียวได้เยี่ยมมาก นั่นละ2ทีได้ มันคือ custom part แน่นอน โอ้ไม่เป็น custom part ด้วยเว้ย ให้แบรี่นำดีกว่า เพราะว่าอันตรายมากฮะ อะไรเนี่ย อ๋อไม่ได้อยากอ่านเลย ไปลุยกันต่อนะฮะโอ้ยังมีของอีกเหรอยังมีบอสอีกเหรอ นอกจากเปโดแล้วยังมีตัวอื่นอีกเหรอเนี่ย ชึบตรงนั้นมีไหม ตรงนั้นก็เป็นกระดาษเฉยๆนะฮะ โอ้โหสภาพเหมือนห้องบอสเลยเว้ยบอสอีกแล้วเหรอ เฮ้ยใจกูสู้บอสอะไรขนาดนั้นพี่น้อง ผมหมดกระสุนปืนกลไปเยอะแล้วนะอ้าว cutscene ฮะ โอ้มาถึงปลายทางแล้วนะฮะจะเจอกับสิ่งใด จะเจอแคร์กับมอยร่าหรือไม่นะฮะกับลุงแบลลี่และนาตาเลียจิตสัมผัส หรือจะเจอกับคนที่จับตาเราดูตั้งแต่แรกฮะอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นใคร ทำไมมีติ่งมีไส้อะไรแขวนเต็มเลยมีไฟมีหุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยเยอะแยะมากมาย มาพบเจอกับอะไรฮะรูปหรือเปล่า เจอรูปภาพเฮ้ยน้ำมันหนุ่มแว่นดำ เวสเกอร์นี่อันเบิร์ตเวสเกอร์ฮะ
She's so scary. I can't stand her.
หล่อน น่ากลัวฉัน มองเธอไม่ได้เลยฉันยืนข้างเธอไม่ได้เลยอ่ะ
Who?
ใครเหรอ
The woman here with Wesker?
ผู้หญิงที่อยู่กับเวสเกอร์เหรอ
That is Wesker.
นี่คือเวสเกอร์เอ้า
Alex Wesker.
อเลนเวสเกอร์
Two Weskers?
อเล็กเวสเกอร์
You gotta be shitting me.
อ๋อพี่น้องตระกูลเวสเกอร์แล้วเนี่ย เสียงใครหัวเราะฮะ มีอะไรขำกูไม่ใช่โน้ตอุดมมึงขำทำไม ในที่สุดคุณก็มา เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นแบลลี่มึงรู้สึกตัวเองนี่ ฉันรู้จากคุณ ตบกูตบปืนกูอีกแล้วปืนกูแพงนะเนี่ย มันเป็นตัวอะไรวะนะ อะไรชี้ เดดฟิงเกอร์หรือเปล่าฮะไม่ใช่ นาตาเลีย เอาคนรู้จักกันเหรอ เฮ้ยยังไงเนี่ยอ๋อตกใจเหมือนคิดอะไรได้แล้วแม่งตัดเลยทีนี้ไปต่อกับ episode 3อีกแล้ว มึงทำอย่างนี้กับกูอีกแล้วเลยเนี่ย โอ้ให้ตายเหอะเรื่องมันช่างน่าติดตามจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่มึงปล่อยเป็น episode
Next time on Revelations 2.
โอ้ next time นะ ตอนต่อไป เอานั่นโทรศัพท์ของใครสีสวยจัง
Wait. This is Moira's.
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันของมอยล่านี่
No. No sign of her.
โอ้ ไม่ได้ยินสังทานของเธอเลย
Ugh. Of course this factory had to be a fucked up factory.
แน่นอนนี่ เป็นโรงงานที่แบบบ้าจริงๆ
She's responsible for the experiment 6 months ago.
อ๋อ 6 เดือนเป็นเหตุการณ์6 เดือนเหรอ
It's got names on it.
สุสานด้วย อะไรวะเนี่ย โอ้เพียบ
Where did we go wrong?
เอาตัวอะไรเรื่อยๆ
Where's Moira?
มอยล่าอยู่ไหน เอามีปืนจี้มอยล่า เกิดอะไรขึ้น แม่มันทั้งทำให้น่าติดตามจริงๆ แหมก็จบกันไปแล้วกับ episode ที่2นะฮะ เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ สายันสวัสดิ์ครับ